นดุนดุนสวัสดีค่ะ Hi Hi ทุกท่าน สวัสดีทุกท่าน ว่างเหรอ ว่างมากใช่ไหม <laughs> ปริยดาว่างมาก ชื่อนะคะ หนูเปลี่ยนชื่อแล้วจะเป็นปริยดาว่างมาก สวัสดีค่ะ มานั่งแกะหอยเล่นดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะ ในวันว่างของน้อง ว่างเหรอ คิดได้ยังไงว่าตัวเองว่างนะ ฉันว่างขนาดนั้นเลยเหรอ แกะหอยเล่นดีกว่า ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าเฮ้ยกุญแจไปไหนวะ
มันไม่เราไม่ได้มีการจองเอ่อหอยหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะอันนี้เป็นการแบบแกะเล่นเฉยๆนะคะ
กุญแจไปไหนวะ
แกะเล่นเฉยๆเลย ไม่ได้ทำอะไรแบบไม่ได้อะไรเลย เป็นหอยส่วนตัวที่แบบเป็นของตัวเอง อันนี้มันก็จะมีแบบสีแบบคละกันด้วยนะ กับไม่คละนึกออกไหมแม่ มาแล้วสวัสดีค่ะ แล้วก็ใครนะคะหนูอย่างที่หนูบอกไว้ว่า ใครรอนะคะสำหรับตัวของเรื่องของโกโก้นะคะ ลีนโกโก้ก็คุณพี่ค่ะ เตรียมตัวนะคะ เพราะว่าดิฉันจะรับเพียงห้าสิบท่านเท่านั้นวันนี้ ดิฉันจะรับตัวแทนแค่เพียงห้าสิบท่านเท่านั้นนะคะจำกัดไม่ไหว รอบนี้เปิดจองเบี้ยนะคะ รอเปิดจองเบี้ยนะคะ โอเคได้นะคะ โอเคได้ รอก่อนนะคะ รอก่อน ฉันจะเปิดเล่นสักกี่ตัวดี ฉันมีถุงหนึ่ง เปิดเล่นกี่ตัวดี เล่าซิน้องเปิดเล่นกี่ตัวดี พี่สวยมาก เออ แล้วมั่นหน้าแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชุดสวย เออ นี่ฉีกได้เลยเนาะ สิบ อ่ะ น้องจะเปิดเล่นสักสิบตัว
อวบขนาดนั้นนะนะสวย
อะไร
เปล่า สวยจริงว่ะ
มา แล้วก็ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีอีกรอบนะคะ เปิดเล่นไปก่อนนะคะ สำหรับตอนนี้หนูก็จะเปิดเล่นไปก่อนนะ เปิดเล่นดูสิ เปิดเล่นดู อ้าว นี้มัน เปิดเล่นดู อันเนี้ยมันจะเป็นล็อตที่หอยไม่สวย หอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หอยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันเนี้ย สวยตลอด เอฟ ซี หนูไม่ค่อยไลฟ์เฟซตัวเองเลยเนาะ นี่หนูมาไลฟ์แล้วนะเนี่ย ต้องจอยๆม่วนๆกับหนูด้วยนะ ตรงนี้ ทำไมมาไลฟ์ในนี้ พี่มาไลฟ์ในนี้ เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็คือเปิดของตัวเองเล่นๆ ก็เลยมาไลฟ์ในนี้นะ ไม่ได้ไปไลฟ์ในมาดามมุกนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมาบอก เอ่อ โกโก้ด้วยนะคะ ไอตัวลีนโกโก้นะ บอกโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นนะ สำหรับตัว